ประตูแห่งปาฏิหาริย์จะเปิดให้กับเธอคนไหน ใน Let Me In Thailand ศัลยกรรมพลิกชีวิต
ค่ะ วลีรักคมนาเขตค่ะ
เกิดอะไรขึ้นกับเสียงของผู้สมัครหมายเลข2กันแน่ โรคที่ทำให้ต้องทนทุกข์จากคำดูถูกต่างๆนานาสาวที่โดนโรคปากแหว่งเพดานโหว่บดบังความสวย แต่ดูเหมือนโรคร้ายนี้ยังจะทำให้ชีวิตเธอต้องหม่นหมองหางานทำลำบากเพราะด้วยอุปสรรคที่ไม่สามารถสื่อสารกับใครได้ เธอจึงตัดสินใจขายของด้วยตนเอง
ทำศัลยกรรมที่ประเทศเกาหลีค่ะ เป็นเซอร์ไพรส์
เดินทางไปพลิกชีวิตและรักษาให้ดีขึ้นกว่าปัจจุบันปาฏิหาริย์ใน70 วัน
ไปไหมคุณเอฟ ตกใจค่ะ
ความทรมานจากโรคร้ายถูกรักษาให้กลับมามีชีวิตที่เปลี่ยนไปเป็นสาวมั่นใจและกล้าแสดงออกมากขึ้นการเปลี่ยนแปลงของ Let Me In Thailand คนที่ 3 F วลีรัตน์ สาวที่โดนโรคร้ายบดบังได้พลิกชีวิตจนสำเร็จ ของใบหน้าที่มีกรามและโหนกแก้มที่ใหญ่ อีกทั้งยังต้องทรมานกับฟันที่ผิดรูป สาเหตุที่ทำให้สาวคนนี้ไม่สามารถเดินตามความฝันที่รอมาทั้งชีวิตกับการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ชีวิตเป็นปกติ เนธิคำพรได้เดินทางไปพลิกชีวิตที่ประเทศเกาหลี
เขามีปัญหานะคะที่
ก็คือหน้าสี่เหลี่ยมเลยแหละ
หน้าเหลี่ยมเลยนะคะ
นี่คือใบหน้าของต้นเหตุทั้งหมดที่ทำให้ชีวิตของเขาต้องพบกับจุดเปลี่ยน ใบหน้าที่ไม่ได้รูปและนี่คือชายหนุ่มคนแรกที่ Let Me In Thailand ด้วยความมุ่งมั่นที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคนที่รอคอยอยู่ที่บ้านการตัดสินใจในครั้งนี้จะเปลี่ยนแปลงเจดเป็นอย่างไร ทีมแพทย์ Let Me In Thailand ที่ได้สร้างปาฏิหาริย์ให้กับหนุ่มคนนี้ได้จนสำเร็จ